สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้แจ้งเพื่อทราบเข้าสู่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของลูกชายแห่งชาติมีโพสต์ดีๆมาฝากพร้อมทั้งอัปเดตอาหารเช้าของลูกชายแห่งชาติที่อยากกินในวันนี้ให้ทุกๆท่านได้รับทราบเริ่มจากโพสต์เป็นโพสต์ของวันวานนะครับเป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่ผมมองว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังทุกข์ใจกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในทางลบน้องไรอัลมาเติมพลังบวกให้แล้วครับดังนี้ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามทางของมันอย่างน้อยเราก็ถือว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้วไรอัลกาจบัณฑิตหลายครั้งที่น้องโพสต์ในเชิงบวกลักษณะอดีตและปัจจุบันอดีตไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดและดีกว่าเดิมนั่นแหละคือความสุขที่จะเกิดขึ้นกับเราได้โพสต์ต่อมาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับน้องนะครับไม่ทำไม่ได้ส่งแม่ๆและทุกท่านเข้านอนก่อนนอนคืนนี้มาบอกฝันดีทุกคนนะครับไรอัลกาจบัณฑิตนี่คืออีกหนึ่งอย่างที่น้องต้องทำเป็นประจำในทุกๆวันก่อนนอนนะครับส่งความรักความห่วงใยให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆทุกๆท่านอยู่เสมอนะครับและโพสต์ล่าสุดในวันนี้นะครับน้องมีโพสต์เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีมีข้อความว่าการเดินเรือต้องมีเข็มทิศการดำเนินชีวิตต้องมีเป้าหมายไรอัลกาจบัณฑิตคำคมนี้ดีมากๆชัดเจนที่สุดการดำเนินชีวิตก็เหมือนการเดินเรือเมื่อใดไร้เข็มทิศเมื่อนั้นก็หาฝั่งไม่เจอวิ่งไปโดยไร้ทิศทางไม่มีจุดหมายเช่นเดียวกันกับการดำเนินชีวิตต้องมีเป้าหมายเป้าหมายเปรียบเสมือนเข็มทิศเพราะฉะนั้นท่านใดยังไม่มีเข็มทิศติดตัวต้องทำแล้วล่ะครับลองวางแผนระยะสั้นดูก็ได้เอาแค่เพียงวันต่อวันจุดเริ่มต้นถึงปลายทางปลายทางถึงจุดเริ่มต้นเก็บรายละเอียดระหว่างการเดินทางแล้วนำมาปรับปรุงทำให้ดีกว่าเดิมประมาณนี้นะครับผมคิดว่า น่าจะมีประโยชน์นะครับส่วนอาหารมื้อเช้าของวันนี้ที่น้องไรอัลอยากกินนะครับแม่อังมีโพสต์บอกว่าต้มข่าไก่คุณกาดอยากกินนี่แหละครับอาหารโปรดวันนี้ของหนุ่มเสียงหวานไรอัลกาจบัณฑิตส่วนคิวงานในวันนี้นะครับน้องพักผ่อนเพื่อเก็บแรงไว้ลุยชุดใหญ่แบบยาวๆไม่มีวันหยุดเลยล่ะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตคุณแม่น้องไรอัลและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ